สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านลุงหนวด ในสวนหลังบ้านครับตอนนี้ ตอนนี้อาจะพาไป ตัดดอกลิลลี่ครับตอนนี้ดอกลิลลี่ก็กำลังอลังการแล้ว สีขาวครับตอนนี้สีขาวออกมาก่อน กำลังน่าตัดพอดีเลยลุงจะมาตัดตอนนี้แหละนะตัดไปใส่ใจกันแล้วก็เอาไปฝากครูที่โรงเรียนด้วยโอเคนะครับผมตามมาชมด้วยกันนะครับผมตามมาครับผม เห็นแล้วเพจของเราของเราครับ แรกๆจะเป็นสีขาวก่อนนะครับ แล้วสีขาวชุดนี้ชุดแรกออกมาก่อน สักพักก็เป็นสีม่วงสีส้มสีชมพูสีแดงครับ ค่อยๆออกดอกมาตามๆกันออกมา ตอนนี้ก็ สีสีขาวออกออกมาก่อน สีขาวนี่เป็นสีที่ ออกดอกก่อนเพื่อนทุกครั้งเลย เนี่ยต้นสูงๆนี่นะ โอ้สูงใหญ่ ท่วมหัวเลยอันนี้อันนี้สีม่วงครับนี่สีม่วงเพิ่งเพิ่งจะตั้งช่อ ต้องต้องรออีกสักพักก่อนนะ สูงท่วมหัว ไป ตัดด้วยกันเนาะ <laughs> ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ไกลอยู่ ดอก ดอกใหญ่ๆเลย กลิ่นหอมกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ <laughs> สีขาวครับขาวบริสุทธิ์เลย เห็นนะได้มาเยอะเลย หนัก หนักดอก หนักดอกตะกร้านี่ หิ้วมาได้เลยนะหล่นลงหมด สีแดงๆลุงก็ไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้เพื่อนเอามาปลูกเมื่อหลายปีที่แล้วครับแต่เขาขึ้นพร้อมกันกับ กับดอกลิลลี่นะดูสิสวยไหม ตะกร้าเลย สักพักนะสักประมาณ สองสามอาทิตย์ก็จะมีดอก สีชมพูสีม่วงครับก็ค่อยทยอยออกออกมาตามกันออกมา ก็ยังดีเนาะจะไม่ไม่ต้องออกพร้อมกันถ้าออกพร้อมกันแล้ว ไม่รู้จะตัดไปให้ใครบ้างเอามาเอาไปขายก็ไม่รู้ว่าใครจะไปซื้อเพราะว่าเราลุงก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น หาเงินมาขายแบบนั้นไม่มีเวลาทำครับ ก็ปลูกให้สวยงามครับปลูกเพื่อความสวยงามเพื่อความสวย แต่ที่ไร่ของลุงนะตอนนี้นะกำลังอลังการเต็มเลยตอนนี้ปลูก ขึ้นดีมากเลยที่ไร่ สวยนะครับ ไปโอเคนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆเนาะความสวยงามเนาะไม่มีอะไรมาก ใครก็ฝากกดติดตามลุงด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคลิปหน้ามี ดอกสวยกว่านี้อีกสีม่วงสีชมพูสีส้มขึ้นมาแน่ครับ ตอนนี้ประเดิมด้วยสีขาวก่อนเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่ช่วยรับชมกันเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ